ฮัลโหล ตอนนี้เพชรพลอยก็ จะไปหาดูสัตว์เลี้ยงนะคะ ที่จตุจักรอีกแล้ว ตั้งใจจะมาดูน้องนกคุ้มค่ะ น้องนกคุ้มน่ารักมาก อันนี้นกคุ้มกับ น่าจะเป็นไก่นะ อยู่ใกล้ๆกัน แล้วก็ไก่ชิกกี้ตัวนี้น่ารักมากเลย น้องแพะน่ารักมาก น้องไม่ร้องค่ะ คาปิบาร่าตัวนี้ตัวแรเลยค่ะทุกคน น่ารักจริงๆ มาดูปลาก็ เป็น feel ปลาทองแฟนซีอะค่ะ ปลาทองฮอลันดายักษ์สีแฟนซี ก็สวยดีนะ เคยเลี้ยงแล้ว เกิดอุบัติเหตุ ก็เลยตายยกตู้ ทีนี้ตู้ก็ว่าง ก็เลยจะมาหาดูอะไรที่แบบแปลกๆใหม่ๆ ตู้ทะเลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จังหวะนั้นไปเดินเล่นนะคะ ไปเดินเล่นในทุ่งหญ้าสะวันนา เป็น feel ดาราสาว ถ่ายคอนเทนต์ไปเรื่อยๆนะคะ Walk Week ค่ะ Walk Week ทันใดนั้นเองเราก็ไปเจอน้องตัวหนึ่งค่ะ น้องสามารถเป็นสัตว์เลี้ยงได้ แต่เราก็ไม่เอามานะคะ เพราะว่า เป็นของสาธารณะค่ะ ไปดูกันเลย เราไปเจออะไรบ้างค่ะ ตัวนี้เลยเนี่ยมาใกล้ๆเลยค่ะ น้องเต่านานะคะ เต่านาน่ารักมาก น้องอยู่ในธรรมชาติจริงๆอ่ะ แล้วกลิ่นน้องคือแรงมาก กลิ่นน้องไม่ได้เลยอ่ะ แต่ก็ยิ้มสู้ค่ะ เพราะว่าน้องน่ารักจริงๆ ฝากทุกคนติดตามด้วยนะคะ ว่าเพชรพลอยจะตั้งตู้ทะเลได้ไหม ไปแล้วนะเจ้าเต่าน้อย บ๊ายบาย จุบุจุบุ